สวัสดีค่ะแปมโตโยต้าชัวร์อ่อนนุชค่ะ วันนี้แปมพามาชมโตโยต้ายาริสค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Ativ ค่ะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีค่ะ รุ่น E ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษจริงๆค่ะ ที่ลูกค้าสามารถหาจับจองได้เลยตอนนี้ เพราะว่ารถเป็นปี สองพันสิบเก้า แถมไมล์วิ่งน้อยเองค่ะ วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง มาพร้อมกับการรับประกัน ของ โตโยต้าชัวร์ด้วยค่ะ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ซึ่งจะฟรีค่าแรงในการเช็คระยะภายใน หนึ่ง ปี สอง ระยะนะคะ รถคันนี้ค่ะ จอดอยู่ที่ โตโยต้าชัวร์อ่อนนุชค่ะ เดี๋ยวแปมพาไปชมรถรอบคันค่ะ ด้วยสเปครถและฟังก์ชันอุปกรณ์ในการใช้งานค่ะ ไปชมรถกันเลยค่ะ วันนี้แปมพามาชม โตโยต้ายาริส Ativ ค่ะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รุ่น E ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะการออกแบบกระจังหน้าค่ะ เชื่อมต่อกับไฟหน้าค่ะ จะเป็นแบบ multi reflector นะคะ รุ่นนี้จะเป็นสีเทาค่ะ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ เพื่อความปลอดภัยและการมองเห็นที่ชัดเจนนะคะ เพิ่มความหรูหราไปในตัวอีกค่ะ มาพร้อมกับมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถค่ะ การออกแบบไฟท้ายตัดแดงขาวค่ะ เพื่อความคมเข้มและการเรืองแสงที่ชัดเจนให้ความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยค่ะ สัญลักษณ์โลโก้สเปครุ่น E ค่ะ รถเล็กประหยัดน้ำมันตอบโจทย์สำหรับคนขับเน้นประหยัดน้ำมันช่วงนี้จริงๆนะคะ ที่มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สมบูรณ์แบบเรียบร้อยค่ะ รถมาแบบมาตรฐานจากโรงงานเลยค่ะ ยังไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมากค่ะ ไมล์ก็วิ่งน้อยค่ะ เดี๋ยวแปมพาไปชมภายในกันค่ะ ด้านใน การตกแต่งออกแนวสปอร์ตค่ะ เน้นโทนสีดำน้ำเงินค่ะ เบาะคนขับปรับสูงต่ำได้นะคะ คันนี้ยังเป็น standard อยู่เลยค่ะ เป็นที่เบาะผ้าค่ะ ภายในยังสวยอยู่เลยค่ะ ที่พวงมาลัยก็จะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ หน้าปัดเรืองแสงสีฟ้าขาวค่ะ ออกแนวสปอร์ตนะคะ คันนี้วิ่งไปที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นเองค่ะ เครื่องเสียงค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะ การเรืองแสงออกสีฟ้าแนวสปอร์ตหมดเลยค่ะ เบาะตอนหลังค่ะ ยังออกแบบให้นั่งสบายค่ะ แปมพาชมแบบละเอียดเลยนะคะ จะได้เห็นตัวเบาะค่ะที่มาตามมาตรฐาน standard รถเลยค่ะ รถคันนี้ยังใหม่เหมือนป้ายแดงอยู่เลยนะคะ แปมพามาชมห้องเก็บสัมภาระท้ายค่ะ คันนี้มีกระบะท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างสเปครุ่นนี้ยังมีล้ออะไหล่ค่ะ ถ้าเกิดรุ่นใหม่ไม่มีแล้วนะคะ ยังเก็บสัมภาระได้เยอะเช่นเดิมค่ะ เรามาชมฝั่งด้านหน้าค่ะ รถยังเป็น standard อยู่เลยจริงๆค่ะ ยังใหม่อยู่เลย นี่ ตัวเพจแสดงถึงปีการผลิตนะคะ และเดือนผลิตค่ะ ค่ะ โตโยต้ายาริสคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับแรงม้าถึง เก้าสิบสอง แรงม้าค่ะ และเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดิมทีค่ะ เราตั้งราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ทุบราคาจริงๆค่ะ เหลือราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ต้องรีบมาจับจองแล้วค่ะ มาพร้อมกับแคมเปญดีๆค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า หรือจะผ่อนสบายๆกระเป๋าเลยค่ะ ได้ถึง แปดสิบสี่ เดือน สนใจมาชมรถมาทดลองขับได้เลย และคันนี้ค่ะ คุณภาพรถ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนจากโตโยต้าชัวร์เลยนะคะ และผ่านการตรวจสอบ สองร้อยแปดสิบ จุดค่ะ ซึ่งรถคันนี้ค่ะ เราจอดรอลูกค้าเลยค่ะ อยู่ที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชค่ะ แปมอยู่นี่นะคะ